แต่ว่าไม่มีถูกบ้าง
เอ็กซอร์สองคน สมิล่ามีแฟลช
กูถ้ากดไปเขากูมีตีกับอีสัตว์กูจะยัดไม่หยุดเลย
วาย เอ้า ตรงนู้นเหรอ
ไม่นะ
เฮีย โอ้คามิวแฟดเตะ แฟดเตะบับบู
โอ้สัตว์ ตอนนี้กูแบบ อีดอกสัตว์มาว่าอีสัตว์
โอ้
สัตว์ ปล่อยเลยอีเหี้ย
ไม่คือกูไม่คิดว่ามันจะอยู่ตรงนั้น เข้าใจใช่ปะแบบกูแฟดชามสองตัวนั้น มิดฟอร์ เพราะว่า โอ้ อะไรไม่รู้ งง ไฟงงงไฟแบบไม่คอมโบไฟกันเลย
มีมันแค่อย่างเดียว
โอ้ กูถามจริง เอาแนวหลังไป
ทำไม่ได้หรอวะ ไม่ได้ ตอนแรกว่าจะไม่รับเพราะไม่มีทางไม่รับเหี้ย เด็กครับ
คือเลนก้าแม่ง อ๋อ ได้ รีบมายื้อได้อยู่ โอ๊ยแย่ละ <laughs>
ตียัดทำไมมันจะอันตีเลยเหี้ยวะ
อ๋ออีนั่นคืออะไรอ่ะสเวนทำตัวเหมือนตัวเองจะแบกโลกใบนี้ได้ทั้งที่ตัวแม่งก็เป็นแค่อีกา
นี่ขวาด้วยอีดอกรองเท้าแล้วกูดาวโฮงชอบมากหน้าจุ่ม โรคจิต
โอ้อีฟามิวยัดไม่หยุดเลยอีดอก ฝั่งนู้นก็เข้าไม่หยุดเหมือนกันไม่ปล่อยเลยมั้ง
โดนด้วย ขวาน
อืมบอกถอยแต่ตัวเองเข้าดูดิ อ๋อ แตก โอ้บวกกันไม่หยุดเลยกูงง ไม่หยุดเลยบวกกันไม่หยุดเลยกู ง กูจ่ายสเปลให้ให้ให้มึงไหลไม่หยุดเลยงง โอ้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 ย อะไรวะเนี่ย
กล้าเล่นมั่นใจมากตายเดี๋ยวเหี้ยพอมึงเก่งแค่นั้นแหละ รีบเตะควายของมึงแบบอีดอก เออ
เฟิร์สเอ็น โอ้มันก็เลยติดตันนะนะ ควาย
ไม่เคยคิดไปดิ ไอ้ดอก อ่อน
ซ้อน
งงอ่ะ ไม่เกิดเลย
มันวาร์ปในพุ่มอ่ะ อ๋อ กลับแล้วปะ
ไม่รู้ ไม่รู้มันเดินต่อไหมหรือมันจะเป็นที่ไหน
น่าจะกลับ เป็นเลนที่ทุกคนรักจริงๆ
ดีนะ
เวกโปคีปอือหือ เฮ้ย
ไม่ต้องเล่นมังกรอ่ะ เล่นมังกรทำไมอ่ะ ทำไมไม่ไปเล่นลิง ยากจัง อยากตายแล้วเนาะ เออ แค่สาม เรียก เหี้ย นี่ นี่นี่เออเออเออ
มันแค่กูหรอที่กดตะตาก่อนเหรออีดอกที่โดนกูระเบิดเลยนะอีควายมึงเกิดเติมอยู่แต่ล่างอีเหี้ย หมาเหี้ยอีควาย อยู่อย่างนั้นมันยังอยู่เด้อมันยังไม่ไป
อยู่อยู่
โน้ตโน้
อุตส่าห์เดินล่ออันตีแม่นตีด้วยนะ
เอา อ๋อวันนั้นสิ ไม่แล้วนะไม่แล้วนะไม่แล้วนะ
ชามสวยมาก ชามแบบ ได้อยู่
มีแฟดอยู่
มึงมึงมึงไปบาร์ไปบาร์
อะไรเซนตีอะไรเซน
ไม่ได้ไง โอ้มึง ที่กูมาโคให้มึงขึ้นมามาเติม damage นี่แหละ
วายวะ
อะไรนะด่ากูเหรอ
เอา ยิงคนฉลาด
มันมีเวลล้าง กูแฟดชามได้นะ คือแนวหลังโดนไล่อ่ะอีเวกไม่ทำเหี้ยอะไรเลยยืนดูกูอีเหี้ย โอ้
แก แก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 อันนี้น้องเวล อี
โดน มึงจะเข้าไปมั่ว มึงเล่นได้นะมึง
ยิงไม่ได้ยิงอยู่
เล่นตรงแถบถูก
ยิง
เข้าถูก
ตาย เยี่ยมดอก เดี๋ยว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  แม่ไว้ ทำสวยมากค่ะ อีดอก
อืม อืม กูทำสวยขนาดนั้นด่าแม่กูตาย ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับคำชมนะคะแม่กูตายอีกแล้วค่ะต่อไปแม่มึงเนาะ
ดักเป็นการตั้ง เคลียร์เร็วนะเคลียร์เร็วเปลี่ยน ตกตกตกกินก่อนดิ
ห่วยมากไอ้เหี้ย
ออกมาจากเขาก็เข้าไป ต่างหาย บอกว่าต่อ ไม่ไปซ่าเข้าไม่ก็สั่ง นะไม่เดิน ผมไปฉีกอยู่
ฆ่าได้
เขายิงไม่ไปอีดอกกับผมยิงยิงไม่ออกคืออะไรงง ทุเรศ โอ้โหอีเหี้ยราคาแม่งรับพอดีเหมือนน้องเธอจะแฟดนะ ไม่แฟดกับอีเหี้ยซินด้าผลักกูพอดีเฉยๆโคตรควาย ไม่งั้นตายอยู่
บูด้าลาคอน
อันติ บ้านสวยบ้านสวย
โอ้ยแฟดไม่ไปควาย เนี่ยตำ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  แต่ได้อยู่ แต่ตำไม่ไปครับผมผมยื้อนานเกิน
ตาแฝดอีดอกเหี้ยมากยิงไม่ได้ จะได้วะ
กูเบรกไฟอะ ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
โอ้โหอีดอกอีกเหรอ กูวิ่งกูไปหลังกลับ พวกกูเน็บแล้วนะอีดอกเจอตีอีหมอตัวอีหมา เก็บเกียวก่อนแล้วลูกอีเฮียดาเลสไอเฮียราคา
กากอย
ก็เดินอยู่โอ้โหเกีย อยากโอ้โหตัวยิงโขกเพลินน่าสงสารเดินแบบอืมมั่นใจไม่กลัวเฮียดีนะซินด้านตีปี ควาย
คือเอมเบซ่าเมื่อกี้น่าจะด่ามึงอยู่อ่ะ กูเชื่อมั่นเลยอ่ะ
แล้วกูเดียวขอลงผ่านอีเรื่องนั้นพอดีอ่ะอีดอกต่ำ
เราเล่นสูงมากเลยนะ
มาสวยมาก
Oh my god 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 stop I can help you อ่ะ
ตัววิ่งไม่ทัน แต่เบิร์ดก็ไม่ตายแม่งติดกากอยเหี้ย ระยะเกียวคอแม่งเข้าหนึ่งดาวระยะอีดอกระยะดีระยะอีเน็ตกูก็เหมือนกันระยะตะขาบกูก็เหมือนกันโคตรเหี้ยเลย ระยะแบบพอดีกันเป๊ะเลยอ่ะถ้าไม่เจ็บแผลแม่งไม่พ้นทุเรศจังตัว
อยู่อีกอ่ะ กูอยากชาม
มาละมาละ ระยะยิงนะระยะยิงแล้ว
อยู่ตรงไก่อ่ะ
เออ เฮียอะไรอีโลโก้เฮียอะไรจับไปเจอมาสเตอร์เลดจัด
ถอยดีกว่าก็ไม่เข้า
ตามโดนตัวเดียว
กูแถบตรงนั้นไว้ตอนไหนก็ไม่รู้ไหวมาก
Oh my god. Period.
นี่อยู่ไปเล่นกล้ามหรอกไปอยู่กับเลนเฮียขี้หาสัตว์กูไม่ออกไปจากเลนเนี่ยเดี๋ยวกูอ้วก เล่นเอดีแต่ละตาตายตาย
Oh my god. Period. Oh. Grandmother. <laughs> Grandmother. Oh.